คลิปนี้ อาตมาจะมากล่าวแก้ความเข้าใจผิด ของท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ที่ท่าน เข้าใจว่า กรรมฐาน 40 เป็นคำแต่งใหม่ไม่ใช่พุทธวจนะ ท่านพูดอย่างไรบ้างในคลิปนี้ ก็เราทั้งหลายก็ มาดูพร้อมกันเลย
เอาเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ทางนี้ครับ
อาจารย์ครับ มีน้องเขาถามครับว่ากรรมฐาน40กองนี้เป็นพุทธวจนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับครับผม
แต่งใหม่
ขอบพระคุณครับ
ไปเสิร์ชหาเลยวินาทีเดียวก็รู้แล้ว นะ คือตอนนี้ข้อมูลมันครบอ่ะเนาะ ข้อมูลที่เก่าที่สุด 2,000 กว่าปีเราแจกให้หมดแล้ว
แต่ได้บอกนะครับว่าไม่ได้ไป
อ่าฮะ
ถามคุณท่านใจ
ใช่ คำว่ากรรมฐานพระสูตรเรื่องกรรมฐานเนี่ย กรรมฐานังเนี่ย ที่เป็นพุทธวจนะก็มีพระสูตรเดียว เป็นฐานะของการงานของบรรพชิตอันหนึ่งฆราวาสอันหนึ่งของฆราวาสเนี่ยก็การไถการหว่าน นะ การไถนาการหว่าน ข้าวอะไรอย่างนี้ ส่วนของบรรพชิตผู้เจ้าไม่มีการลงรายละเอียดเวลาลงรายละเอียดปุ๊บจะมาพูดเรื่องมรรคมีองค์แปดสมถะและวิปัสสนา นะ ดังนั้นกรรมฐาน40ไม่มีนะ แต่งใหม่เป็นคำแต่งใหม่ เชิญ
พระอาจารย์คึกฤทธิ์ พูดว่า เสิร์ชหาวินาทีเดียวก็รู้แล้ว วงเล็บ ว่าเป็นคำแต่งใหม่ แสดงว่าท่านศึกษาธรรมวินัยแบบแคบมากเลยนะ คือโยงธรรมะไม่เป็นนะถ้าอาตมาจะถามท่านทั้งหลายว่าพุทธคุณ9มีในพุทธวจนะไหม ลองเสิร์ชหาในพระไตรปิฎก45เล่มคำว่าพุทธคุณ9ท่านทั้งหลายว่าจะเจอไหม ไม่เจอแน่นอน เพราะว่าพระองค์ไม่เคยตรัสเลยว่า พุทธคุณ มีอยู่9ลักษณะ แต่พระองค์จะทรงตรัสว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา เมื่อนับแล้ว ก็จะครบ9ถ้ามีคนมาบอกว่าพุทธคุณมี9โดยการนับแล้วลักษณะตั้งแต่ ลักษณะที่1อรหัง2สัมมาสัมพุทโธ3วิชาจรณสัมปันโน4สุคโต5โลกวิทู6อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ7สัทธาเทวมนุสสานัง8พุทโธ9ภควา ถ้ามีคนมาบอกว่า พุทธคุณเนี่ยมี9นะ ท่านทั้งหลายจะมองว่าเป็นการแต่งใหม่ไหมเป็นคำแต่งใหม่ไหม ไม่ใช่ เพียงแค่เขามานับให้เรารู้ว่ามี9เท่านั้นเอง กรรมฐาน40นี้ก็เหมือนกัน พระอรรถกถาจารย์ท่านนับให้เราว่ามี40 ที่จริงกรรมฐาน40หรือที่พระอาจารย์คริสได้พูดว่ากรรมฐานังเนี่ยคือกรรมฐานหรือว่าฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งการงานของคฤหัสถ์และก็บรรพชิตใช่ไหม ของบรรพชิตเนี่ย ท่านอาจารย์คริสบอกว่าพระองค์ไม่ได้ทรง ลงรายละเอียดไว้ ก็พระองค์ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้แต่ไปลงรายละเอียดไว้ที่อื่น ทำไมอาจารย์ท่านไม่ตามไปอ่านล่ะ แล้วก็ยังมาบอกว่าการงานของบรรพชิตก็คือสมถะและวิปัสสนา ถามว่าสมถะ วิธีการปฏิบัติในสมถะมีอะไรบ้างล่ะ พระพุทธเจ้าจะทรงแสดงไว้แค่นี้หรือเพียงแค่ชื่อหรือ เพียงแค่ชื่อว่าสมถะหรือ ที่จริงสมถะพระองค์ก็ทรงแสดงไว้ที่อื่นๆมากมาย สมถะก็คือความสงบ หรืออารมณ์ของ สมาธิที่ทำให้เกิดสมาธินั่นเอง หรือว่าการทำการงานที่ทำให้เกิดจิตเป็นสมาธิ ดังนั้นที่มาบอกว่าเป็นคำแต่งใหม่นี้ ก็แสดงว่าท่านศึกษาคือโยงไม่เป็นนั่นเองนะอาตมาอยากจะยกหลักฐานมาจากพระไตรปิฎก อยู่ใน สังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่มที่30นะ อยู่ในชุด91เล่มของมหามงกุฎนะ ก็อยู่ใน อันนี้อยู่ในอานาปานาธิปริยานที่7นะ พระองค์ทรงแสดง การเจริญสมาธิหรือสมถะอันสหรคตด้วยสัมโพชฌงค์ต่างๆตรงนี้จะมี รายละเอียดเกี่ยวกับอารมณ์ของสมถะหรืออารมณ์ของสมาธิมากพอสมควรก็พอจะเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่า อารมณ์สมถกรรมฐาน40อารมณ์เนี่ยพระองค์จะทรงนำมาแสดงไว้ที่นี่ละเอียดดีพอสมควร คือพระองค์ทรงแสดง การเจริญสมาธิอันสารคตด้วยสติสัมโพชฌงค์ หรือโพชฌงค์ทั้ง7นั่นแหละนะแต่จะมีข้อความที่ซ้ำๆกันท่านก็จะไปยันเอาไว้ จะลองอ่านให้ฟังย่อๆนะอยู่ในข้อที่646พระองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อธิกสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อ อยู่ผาสุข ก็อธิกสัญญาอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไรย่อมเป็นไปเพื่ออยู่ผาสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันสารคตด้วยอธิกสัญญานะ คือเจริญสติสารคตด้วยอธิกสัญญาก็หมายความว่าขณะที่เจริญ อธิกสัญญาคือหนึ่งในอสุภะ10เนี่ย ก็เจริญวิปัสสนาควบคู่ไปด้วยนั่นเองนะ ข้อต่อมาพระองค์ก็จะทรงแสดง ปุรวกะสัญญาวินีรกะสัญญาวิชินทกะสัญญาก็คือ ทรงแสดงอสุภะทั้ง10นะอันสารคตด้วย สติสัมโพชฌงค์เป็นต้นจนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ถ้าท่านอยากจะดูหลักฐานก็ให้มาอ่านเองก็แล้วกันอยู่ใน อานาปานาธิปยาน นะว่าด้วยการ เจริญอารมณ์ของสมาธิอันสารคตด้วยสัมโพชฌงค์ทั้ง7นะ แล้วก็ อีกที่หนึ่งที่อยากจะนำมา อ่านให้ฟังก็คืออยู่ในอังคุตตริกาย เอกนิบาตนะอังคุตตริกาย เอกนิบาต อยู่ใน หมวดที่ว่าด้วย ขออภัยตัวดูหมวดที่ว่าด้วยอประ อัชราสังคาตวรรค ตรงนี้ก็จะละเอียดดี พระองค์ทรงแสดงอานิสงส์ของการเจริญปฐมฌานจนถึงเจริญ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ในข้อที่443ถึง452เนี่ยพระองค์ทรงแสดง การเจริญกสิณทั้ง10ตั้งแต่ปฐวีกสิณ จนถึงวิญญาณกสิณแล้วก็ทรงแสดง อนุสตินะคือเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ จนกระทั่งถึงอุปสมานุสติ นะสรุปว่าพระองค์ทรงแสดงอารมณ์ของสมาธิไว้ถึง40อารมณ์หรือสมถกรรมฐานนั่นเองนะตามที่ท่านพระอรรถกถาจารย์ท่านได้ กล่าวเอาไว้ ว่า กรรมฐาน40นั่นแหละนะ สรุปก็คือว่ากรรมฐาน40นี้พระองค์ทรงแสดงไว้ ในหลายๆที่ทั่วๆไปในพระไตรปิฎก แต่ในสองสูตรนี้ รู้สึกว่าจะนำเอามา แสดงได้เกือบทั้งหมดทั้ง40อารมณ์ก็คงจะทั้งหมดนะไม่ใช่เกือบทั้งหมด ถ้าเรามานับดูแล้วก็จะครบทั้ง40เลย คือตั้งแต่อสุภะ10กสิณ10อนุสติ10พรหมวิหาร4แล้วก็ ธาตุนะธาตุ4ดินน้ำไฟลมก็รวมเป็น1นะ อาหาเรปฏิกูลสัญญาแล้วก็อรูปฌาน4อรูปฌาน4ในที่นี้ก็หมายความว่า พวกอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะแล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะ เมื่อนับแล้วก็ครบ40พอดี แต่นั้นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน40อารมณ์เนี่ยที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้ตามที่ต่างๆและทรงนำมาตรัสสรุป ในสองสูตรนี้เนี่ย เป็นกรรมฐานที่มีอยู่จริง ไม่ใช่คำแต่งขึ้นมาใหม่แต่อย่างใด ที่พระอาจารย์คริสบอกว่าเป็นคำแต่งขึ้นมาใหม่ก็แสดงว่าท่านไม่ได้นับนะก็เหมือนพุทธคุณ9นั่นแหละ ถ้าใครเข้าใจว่าพุทธคุณ9แต่งขึ้นมาใหม่ใช้ไม่ได้ไม่ให้ถือเอาอย่างนี้ก็ถือว่าคงจะเข้าใจผิดแล้วก็โง่โง่เต็มทีนะ กรรมฐาน40นี้ก็เหมือนกันอาตมาได้นำหลักฐาน มาเสนอต่อท่านทั้งหลายแล้วว่า อารมณ์ของสมถกรรมฐาน40อารมณ์นี้มีอยู่จริงในพุทธวจนะเพียงแต่ พระอรรถกถาจารย์ท่านนับให้เราเท่านั้นเองนะท่านนับให้เราเท่านั้นเอง อันนั้นอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านมีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้ก็ขอกล่าวแก้เรื่องความเห็นผิดด้วยหลักฐานดังที่อาตมาได้นำ มาอ่าน ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีใจเป็นกลางไม่ต้องเชื่ออาตมาไม่ต้องเชื่อพระอาจารย์คึกฤทธิ์ แต่อยากให้เชื่อหลักฐานคือพุทธวจนะที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก นะถ้าไม่มั่นใจก็ขอให้ท่านทั้งหลายไปลองอ่านดูเองตามสูตรที่ อาตมาได้อ้างนะอาตมาไม่ต้องการที่จะมา โกหกใครใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่ต้องการทำขึ้นมาเพื่อ ความเป็นธรรมให้กับธรรมวินัยไม่อยากให้ใครมากล่าว บิดเบือนธรรมวินัยให้ผิดจากความเป็นจริง นะให้ท่านทั้งหลายไปอ่านดูจากหลักฐานก็แล้วกันเอาละวันนี้ การกล่าวแก้ในเรื่อง นี้ก็คงจะขอยุติไว้ที่เพียงเท่านี้ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร